ก็ช่วงนี้นะคะ ออกกองละครแทบจะทุกวันเลยค่ะ เจอแดดเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ต้องเจอทุกวันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองขนาดนั้นแล้วค่ะ ได้ยินมาว่าที่ Seoul-N Clinic เนี่ยนำเข้าเครื่อง HYCOOX จากเกาหลีนะคะ ใหม่ก็เลยอยากมาลองดูบ้างอะค่ะ วันนี้ใหม่ก็เลยจัดเต็มไปเลยค่ะเมโสชาแนลอะค่ะ อยากรู้ว่าทำแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก็นอกจากที่หมอจะมือเบาแล้วเนี่ยเครื่องที่ใช้เนี่ยก็เบามากๆเลยค่ะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยเพลินดีค่ะ คิดว่าจะเจ็บแล้วก็จะเจ็บเป็นบางจุดที่แบบผิวเราอาจจะบางหรือจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ละจุดก็สม่ำเสมอดีนะคะคือความถี่เนี่ยก็โอเคมากๆเลยแล้วก็ไม่เจ็บค่ะ